สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับโปรแกรมคำนวณสูตรหวย PowerRich นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูวิธีใช้งานโปรแกรมคำนวณหวยหุ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมคำนวณหวย PowerRich ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของหวยหุ้นนั่นเองค่ะ มาดูวิธีการใช้งานกันแบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อเราเข้าหน้าจอมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะพูดแบบรวดเร็วนะคะ กรุณาทำความเข้าใจกันด้วยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ช่องแรกเลยค่ะ จะเป็นช่องผลรางวัลค่ะ ผลรางวัลคืออะไร ในแถบสีส้มๆตรงนี้ คือผลรางวัลที่โปรแกรมจะดึงมาให้ เมื่อเราเลือกใช้งานแบบออโต้นะคะ ถ้าเราเลือกใช้งานแบบออโต้ดูตรงไหน เพื่อนๆขยายนิ้วขึ้นมานะคะ ตรงนี้บอกว่าเลือกกรอกสถิติค่ะ เราจะเลือกแบบไหนคะ อัตโนมัติ หรือจะกรอกเอง ลองจิ้มดูก็ได้นะคะ ตรงสังเกตที่ในแถบนี้จะมีจุดสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยม เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น นี่ค่ะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยม ถ้ามีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตรงไหน แสดงว่าช่องนั้นสามารถเอานิ้วจิ้มได้นะคะ เพื่อนๆดูที่หน้าจอนะคะ ตอนนี้แอดมินจิ้มอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะมีข้อมูลโชว์ขึ้น เห็นไหมคะ ศูนย์หนึ่ง คืออะไร ศูนย์หนึ่ง คืออัตโนมัติ แสดงว่าอยู่ที่อัตโนมัติ ก็คือเมื่อเราเลือกหุ้นแล้ว โปรแกรมจะดึงผลรางวัลมาโชว์ให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเราเลือกแบบกรอกเอง ก็คือตรงนี้จะขึ้นว่ากรอกเองนะคะ และเราก็สามารถที่จะกรอกผลรางวัลเอง แล้วจะกรอกตรงไหนละแอด กรอกตรงช่องนี้ค่ะ ช่องนี้จะเป็นช่องเวลา ช่องสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง ซึ่งณตอนนี้แอดมินจะยังไม่พาทำนะคะ เราไปดูภาพรวมของโปรแกรมกันค่ะ ในแต่ละโปรแกรมนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมหุ้น เราก็จะเลือกค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นิเคอิเช้า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนหุ้นล่ะ ทำยังไง เห็นด้านข้างๆไหมคะ ที่มีสามเหลี่ยม เอานิ้วจิ้มเข้าไปค่ะ ถ้าตรงไหนจิ้มแล้วไม่มีอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราไปจิ้มคำว่านิเช้า จิ้มปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมคะ ด้านล่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามาจิ้มตรงช่องที่เป็น ศูนย์หนึ่ง จะเห็นว่า ศูนย์หนึ่ง คือนิเช้า เห็นไหมคะ แล้วก็มีนิบ่าย มีจีนเช้า จีนบ่าย สมมุติว่าเราจะดูไปที่หุ้น อ่า เอาง่ายๆเลย ห่างเสงเช้า เราจิ้มเข้าไปที่ห่างเสงเช้า เมื่อเราจิ้มแล้วเห็นไหมคะ ข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นห่างเสงเช้า ข้อมูลผลรางวัลเมื่อกี้ของนิเคอิเช้าหายไปแล้ว แล้วก็จะเป็นผลรางวัลของห่างเสงเช้าขึ้นมาให้ เห็นไหมคะ ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ผลรางวัล สองสามหนึ่งสี่สาม เมื่อโปรแกรมโชว์ขึ้นมาให้แบบนี้เสร็จแล้ว เพื่อนๆ หน้าจอแรกตรงนี้จบแล้วนะคะ เสร็จสิ้น เมื่อเราเลือกหุ้นได้แล้ว เลือกหุ้นแล้ว ผลรางวัลถูกต้องแล้ว ล่าสุดแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะมาเลือกว่าจะเอาเลขตรงไหนไปใช้งานนะคะ ในแต่ละช่องนะคะ จะมีบอกว่าวิ่งบนค่ะ รูดสิบเก้าประตูล่าง หนึ่งช่องนะคะ สังเกตนะคะ ถัดมาค่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่าง เห็นไหมคะ ถัดมาค่ะ พิกัดบนค่ะ ถัดมาค่ะ วินบนค่ะ ถัดมาค่ะ สิบบนค่ะ ถัดมาค่ะ ปักหน่วยบนค่ะ ถัดมาอีก พิกัดล่าง มาเลขล่างแล้วนะคะ พิกัดล่างนะคะ ตามมาด้วยวินล่างค่ะ ตามมาด้วยสิบล่างค่ะ ตามมาด้วยปักหน่วยล่างค่ะ หมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าแต่ละช่องที่เป็นแต่ละสูตรแต่ละอันที่เราจะไปใช้อย่างเช่นหลักหน่วยล่างนะคะ สิบล่าง เห็นไหมคะ สังเกตดีๆนะคะ แต่ละช่อง แต่ละช่องจะเหมือนกันหมดค่ะ มีสามช่องนะคะ ทำไมถึงต้องมีสามช่องคะเหมือนกันหมดเลยนะคะ แอดมินขออนุญาตไปแบบเร็วๆนะคะ เรามาดูกันที่ช่องแรกเลยค่ะ ทำไมถึงต้องมีสามช่อง อันดับแรกเลยดูง่ายๆ ด้านบนสุดจะบอกว่าช่องนี้คือเลขอะไร วิ่งบนแล้วก็รูดล่าง ความหมายก็คือเลขเดียวเลขตัวเดียว ใช้วิ่งบนและก็รูดสิบเก้าประตูล่าง เห็นไหมคะ เลขตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีบอกว่าปรับสูตร ช่องตรงนี้จะเหมือนกันหมด คือปรับสูตรแล้วก็ตัวเลือก ปรับสูตรและก็ตัวเลือก ให้สังเกตถ้ามีสามเหลี่ยมกลมๆ แบบนี้ แสดงว่าสามารถจิ้มได้ กดได้นะคะ ตอนนี้ และทำไมต้องมีสามช่อง อันนี้คือสูตรที่ดีที่สุดณรอบนี้ เมื่อมีผลรางวัลเกิดขึ้น โปรแกรมจะคำนวณทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สูตรพร้อมๆกัน ถามว่า สองร้อยห้าสิบ สูตรเพื่อนๆ ใครจะมานั่งเลือกใช่ไหมคะว่าตั้ง สองร้อยห้าสิบ สูตรจะเอาสูตรไหนมาใช้ โปรแกรมก็เลยดึงมาให้ สาม ลำดับแรกที่ในจำนวน สองร้อยห้าสิบ สูตร สูตรไหนเดินดีอันดับหนึ่งขึ้นมาที่ช่องหนึ่ง เดินดีอันดับสองขึ้นมาที่ช่องสอง เดินดีอันดับสามขึ้นมาที่ช่องสาม เรามีหน้าที่เลือกจากสามสูตรนี้ชอบสูตรไหน ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนตรงไหนคะ ข้างบนเขียนว่าปรับสูตรค่ะ ขยายขึ้นมานะคะ ปรับสูตรค่ะ เอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงนี้ค่ะ จะเจอค่ะ ข้อมูลขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแอดมินขยายย่อหน้าจอเล็กๆ เพื่อนๆจะได้เห็น ให้สังเกตดีๆนะคะ สังเกตผลรางวัลตรงนี้นะคะ แอดมินจะเลือกค่ะ เวลาเลือกก็จิ้มข้างล่างเนี่ยค่ะ จิ้มปุ๊บนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นสามค่ะ พอเปลี่ยนเป็นสามปั๊บ ตรงนี้จากออโต้เปลี่ยนเป็นเลขสาม เห็นไหมคะ คำนวณให้ใหม่แล้ว เวลาคำนวณใหม่ คำนวณหมดตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะ ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนให้แล้วนะคะ สูตรจะเปลี่ยนค่ะ ถามว่าทำไมสูตรเปลี่ยนล่ะแอด พอรอบหน้าถัดไปทำไมสูตรเปลี่ยนอีก ให้สังเกตตรงนี้ค่ะ ช่องแรกบอกว่า สูตรที่ สิบขีดสาม ชนะอันดับหนึ่ง สูตรที่ ศูนย์ห้าขีดสาม ชนะอันดับสอง สูตรที่ สิบเอ็ดขีดสอง อ้อ สิบเอ็ดขีดสาม ชนะลำดับสาม นี่คือ สาม ลำดับแรกจาก สองร้อยห้าสิบ สูตรของณรอบนี้ นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวตอนเราไปดูวิธีการเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนได้อีกค่ะ ถูกเยอะยังอย่าง สูตรที่สี่ล่ะ อ้อ ถูกเยอะขึ้นมาหน่อย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนเพื่ออะไรคะ เปลี่ยนเพื่อหาว่าสูตรไหนเดินดี และเราจะเลือกเอาสูตรไหนไปใช้ ดูจนพอใจค่ะ เรามีหน้าที่ดู เรามีหน้าที่วิเคราะห์ โปรแกรมมีหน้าที่คิดสูตรให้เรา แล้วก็ตรวจสูตรให้เราว่าถูกหรือผิด เราไม่ต้องมานั่งคิดคำนวณเอง นี่คือหน้าที่ของโปรแกรมนะคะ เรามีหน้าที่เลือกค่ะ เราก็เลือกค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลือกค่ะ ถ้าเราไม่อยากเลือกเราก็กดไปที่ออโต้เลยค่ะ เดี๋ยวโปรแกรมเลือกให้ นะคะ นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูดสิบเก้าประตูล่างล่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างล่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างจะมีเลขสองตัว ก็คือสองตัวมาหนึ่งตัว ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ออโต้ เห็นไหมคะ สามารถเปลี่ยนได้อีก เมื่อกี้ก็เช่นกันค่ะ เปลี่ยนได้ อย่าลืมนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม จะมีสูตรกำกับไว้นะคะ และเมื่อใดก็ตามที่ผลรางวัลเปลี่ยน สูตร สองร้อยห้าสิบ สูตรจะทำการคำนวณทั้งหมด ตรวจสอบทั้งหมด และจะเลือกลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม มาโชว์ ฉะนั้นสูตรตรงนี้จะถูกเปลี่ยน นะคะ สูตรตรงนี้จะเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะชนะ เมื่อสูตรเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บ เวลาการตรวจสอบสูตรก็จะต้องเปลี่ยนไปตามสูตรนั้นๆ นั่นหมายความว่าถ้าเราเปิดสูตรดูเราก็จะเห็นว่าตอนแรกอาจจะเป็นสูตรหลักสิบบวกด้วยหนึ่ง แต่พอในรอบถัดไป หลักร้อยบวกด้วยสองเก่งกว่า หลักร้อยบวกด้วยสองก็จะขึ้นมาอยู่ที่ช่องแรกแทน และการคำนวณก็จะต้องคำนวณเป็นหลักร้อยบวกด้วยสอง ฉะนั้นไอ้อันเก่าที่เป็นหลักสิบบวกด้วยหนึ่งก็จะไม่อยู่ให้เราเห็นแล้ว นี่คือวิธีการทำงานของโปรแกรมนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือพิกัดค่ะ พิกัดบน ก็เช่นกันค่ะ สามารถปรับสูตรได้ พิกัดบน และตรงนี้ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มีสามเหลี่ยมสองจุด ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอานิ้วจิ้มค่ะ พิกัดบนเลือกอะไรได้บ้าง เลือกได้สามตัวกับสี่ตัว เห็นไหมคะ หน้าจอจะโชว์ขึ้นมา ถ้าเราจิ้มตรงนี้ ข้างล่างก็จะมี อ่า จิ้มตรงนี้ เห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นนี้ ถ้าเราเอานิ้วจิ้มอีกเราก็จะเห็น เพราะฉะนั้นการใช้งานวันนี้ทำให้ดู เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ มีแค่นี้ค่ะ วินบน ปรับสูตรได้ไหม ปรับสูตรได้ไหม เลือกสูตรได้ไหม วินบนกี่ตัว ปรับสูตรก็ได้ เอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงนี้ ให้สังเกตด้านล่างจะมีเลขหนึ่ง เอานิ้วจิ้มก็จะเจอ เปลี่ยนได้ค่ะ นะคะ หรือตรงนี้มันเป็นหกตัว ถ้าเราเอานิ้วจิ้ม มีอะไรบ้าง หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เลขวินค่ะ อยากจะได้เลขวิน แปดตัวก็จิ้ม แปดตัว โปรแกรมก็จะคำนวณให้ แล้วก็ดึงมาให้ สาม สูตรแรก สาม ลำดับแรกที่ดีที่สุดณรอบนี้ พอรอบหน้าค่ะ ปุ๊บ สูตรก็อาจจะเปลี่ยนอีก สลับสูตรไหนเก่งกว่า สูตรนั้นจะขึ้นมายืนแทนที่ แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินพาดูแค่นี้สั้นๆง่ายๆค่ะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้อีกนิดนึง เราจะเปลี่ยนสูตรตรงไหนแอด อยากเปิดสูตรดูดูได้ไหม ด้านล่างนี่เลยค่ะ หน้าแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านล่าง เพื่อนๆเอานิ้วขยายขึ้นมา เพื่อนๆจะเจอคำว่าปิดสูตร ถ้าเพื่อนๆเอานิ้วจิ้มนะคะ ก็จะมีเปิดสูตร ถ้าเพื่อนๆเปิดสูตรเมื่อไหร่นะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ ด้านบนตรงช่องนี้ค่ะ ที่บอกว่าปิดสูตรไว้ จะเปิดสูตรออกมาให้ดูค่ะว่า no ศูนย์ เก้าขีดห้า วิธีการคำนวณของสูตรนี้ทั้งหมด คำนวณจากอะไร เช่น หลักร้อยบวกหนึ่งเหรอ หรือหลักร้อยบวกสอง ตรงนี้จะบอกสูตรให้เพื่อนๆเลยค่ะ เพื่อนๆใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วสัญลักษณ์ถูกตรงนี้ไม่ชอบเปลี่ยนใหม่ได้ไหม สัญลักษณ์ถูกไม่ชอบเปลี่ยนใหม่ได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้เช่นกันค่ะ เห็นคำว่าเครื่องหมายไหมคะ เอานิ้วจิ้มค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นค่ะ จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ อ่า เปลี่ยนเป็นอะไร เดี๋ยวนะคะ แอดมินทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นเครื่องหมายถูก เห็นไหมคะ เป็นเครื่องหมายถูก เดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายถูกเป็นหัวใจ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่ชอบค่ะ เปลี่ยนมาอีก นี่ชอบลูกศรค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนไปตามที่ตนเองชอบได้ค่ะ โอเคนะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกแบบที่ตัวเองชอบนะคะ นี่คือคร่าวๆและภาพรวมของการใช้งานโปรแกรมค่ะ เอ่อ พูดมาสิบนาทีแล้ว เอาอีกสักนิดนึงค่ะ หลายๆคนอยากรู้ ไหนๆก็มาให้จบแล้ว วิธีการก็คือถ้าอินเทอร์เน็ตเราเร็ว สัญญาณเน็ตเราเร็ว โทรศัพท์เราเร็ว เวลาเราเปลี่ยนตรงเนี้ยค่ะ เปลี่ยนหุ้นเนี่ยค่ะ มันจะแป๊บเดียว มันจะไม่นานนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โทรศัพท์เพื่อนๆ อืด ข้อมูลเครื่องเยอะ อินเทอร์เน็ตช้า ผลไม่มาสักที หรือแม้แต่โปรแกรมเอง ตัวเซิร์ฟเวอร์เอง ตัวโดเมนเอง เสีย เซิร์ฟเวอร์เสีย ดึงผลไม่ได้ ทำยังไงคะ โอเคนะคะ อินเทอร์เน็ตช้าค่ะ ขี้เกียจรอผลค่ะ อยากจะทำเลยได้ไหม ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะ Copy ผลรางวัลตรงนี้นะคะ Copy ทั้งหมดเลยนะคะ เอามาวางที่ช่องตรงนี้ค่ะ แล้วเราเลือกกรอกเองนะคะ เวลาผลออกปั๊บเราก็กรอกเองได้เลย ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวแอด Copy ก่อนค่ะ อันดับแรกการ Copy เอานิ้วจิ้มช่องที่เราจะ Copy ช่องที่หนึ่ง เอานิ้วจิ้ม เมื่อจิ้มเสร็จแล้วเห็นไหมคะ จะเห็นตุ่มปุ่มตรงนี้ค่ะ เนี่ยมือมือแอดไปโดนเห็นไหมคะ ไม่ว่ามือเราจะไปโดนตรงไหนนะคะ มันจะจิ้มตามเราค่ะ เราเอานิ้วไปจิ้มช่องที่หนึ่งนะคะ จากนั้นเอานิ้วไปจิ้มตรงจุดๆเนี่ยค่ะ สีน้ำเงิน แล้วลากมาเลยค่ะ เอานิ้วจิ้มแล้วก็ลากค่ะ เห็นไหมคะ จะมีแถบแถบติดมาเรากับเราเห็นไหมคะ สุดแค่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อ เราจะคัดลอกค่ะ เอานิ้วจิ้มค่ะ เมื่อเรานิ้วจิ้มมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกเห็นไหมคะเราก็กดคัดลอกค่ะ พอกดคัดลอกเสร็จแล้วทำยังไงตอนนี้เราคัดลอกได้แล้วเราจะไปวางไว้ตรงไหนจะวางตรงไหนดีนะ เรา copy ตั้งแต่เวลาไปใช่ไหมคะเราก็ต้องมาวางตั้งแต่เวลาก็คือเริ่มต้นเริ่มต้นคือตรงไหนข้างบนสุดแถบช่องสีขาวแล้วเอานิ้วจิ้มค่ะ พอเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปแล้วเห็นไหมคะมันไม่เกิดอะไรขึ้นจิ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้มปุ๊บมันจะขึ้นว่าวางกับวางพิเศษ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าวางพิเศษเท่านั้นนะคะวางพิเศษค่ะจิ้มไปที่วางพิเศษค่ะแล้วเราก็เลือกนะคะว่าวางเฉพาะค่าเท่านั้นเพราะว่าในช่องเมื่อกี้มันมีทั้งตัวเลขมีทั้งสูตรดึงมาเยอะแยะมากมายโปรแกรมดึงมาแต่เราไม่เอาค่ะเราจะเอาเฉพาะค่าค่ะค่าก็คือเอาเฉพาะตัวเลขนะคะวางค่ะเฉพาะค่าพอกดวางเฉพาะค่าเสร็จปั๊บข้อมูลจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะแถบสีนี้ก็ยังอยู่ค่ะเราก็เอานิ้วจิ้มตรงไหนก็ได้มันก็จะออกไปเห็นไหมคะทีนี้หลังจากที่เราก๊อปข้อมูลมาวางเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะต้องเลือกว่า เปลี่ยนเป็นกรอกเองนะคะเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นกรอกเองโปรแกรมจะไม่คำนวณให้เราก็จิ้มเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะมันจะขึ้นว่าอัตโนมัติเห็นไหมคะจิ้มเข้าไปที่เลขศูนย์หนึ่งจะขึ้นว่าอัตโนมัติเอานิ้วจิ้มตรงนี้บอกว่ากรอกเอง หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นกรอกเองแล้วใช่ไหมคะเมื่อเปลี่ยนเป็นกรอกเองแล้วนะคะให้สังเกตนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นกรอกเองแล้ว แอดจะลองใส่ผลนะคะตรงนี้ตัวอย่างนะคะ สองสี่สองเจ็ดหก สองสี่สองเจ็ดหกนะคะผลรางวัลอยู่ที่สองสี่สองเจ็ดหกใช่ไหมคะแอดมินจะเปลี่ยนลองใส่เป็นหนึ่ง สอง สามเวลาจะจิ้มเลขทำยังไงเอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงนี้ด้านล่างจะมีป้อนข้อความหรือสูตรเห็นไหมคะ เอานิ้วกดตรงนี้ค่ะ นะคะเอาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยากจะใส่ตัวเลขเอานิ้วจิ้มตรงนี้ข้างล่างจะโชว์เห็นไหมคะบอกว่าป้อนข้อความเราก็เอานิ้วจิ้มตรงนี้ค่ะใส่ไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าเสร็จแล้วต่อไปกดเครื่องหมายถูกตรงนี้กดถูกหนึ่ง สอง สามก็จะขึ้นเห็นไหมคะต่อไปเราจะมาใส่ช่องนี้เอานิ้วจิ้มปั๊บข้างล่างจะบอกว่าป้อนข้อความค่ะ อ่าเลขล่างออกสี่ห้า ใส่สี่ห้าค่ะถูกต้องหรือเราไม่กดถูกต้องเราก็เอานิ้วไปจิ้มที่ช่องอื่น แบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะเสร็จแล้วผลรางวัลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้จะไม่มีอะไรไม่ต้องสนใจนะคะเพราะเราใช้เลือกกรอกเองเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโปรแกรมจะมีผลขึ้นมาให้แล้วก็บอกว่าถูกหรือไม่ถูกเห็นไหมคะมาถูกโปรแกรมนี้มาถูกสูตรนี้ เห็นไหมคะและนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะคะถ้าเรากรอกเองเราเลือกเราเลือกที่จะกรอกเองเวลาเราใส่ผลรางวัลลงไป เอานิ้วจิ้มค่ะแล้วก็กรอกผลรางวัลรอบนี้ออกหก เจ็ด แปด เลขล่างออก สี่ สองโอเคอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาดูค่ะหก เจ็ด แปด สี่ สองอ้าวหก เจ็ด แปด สี่ สองถูกอ้าวนี่ก็ถูกอ้าวนี่ก็ถูกเห็นไหมคะนี่คือวิธีการใช้งานอย่างง่ายค่ะสำหรับโปรแกรมนะคะสำหรับการกรอกผลรางวัลเองทีนี้ถามว่าแล้วจะกลับมาเปลี่ยนใช้ออโต้ได้ไหมเน็ตแรงแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆไม่ยากค่ะเพื่อนๆก็กลับมาที่ศูนย์สองค่ะกดไปที่อัตโนมัติค่ะ แล้วรอนะคะ ขึ้นเป็นอัตโนมัติเรียบร้อยใช่ไหมคะ จากนั้นเมื่อขึ้นอัตโนมัติเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็มาเลือกหุ้นได้เลยค่ะ จะไปดูหุ้นอะไร อยากจะไปดูหุ้นจีนบ่ายก็กดได้เลยค่ะ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะทำการดึงผลรางวัลของจีนบ่ายมาให้เพื่อนๆเองนะคะ นั่นเห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ ทีนี้ผลรางวัลมาแล้ว ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะว่าเราทำไว้ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องลบก็ได้ ถามว่าแอดแล้วต้องทำอะไรไหม อยากลบก็ลบค่ะ ไม่อยากลบก็ไม่ต้องนะคะ ก็ปล่อยไว้เลยก็ได้ เพราะว่าเรามาใช้ออโต้แล้ว เรามาใช้ดึงผลอัตโนมัติเราก็ทำงานได้ปกติค่ะ แต่ถามว่าแล้วถ้าอยากลบล่ะ อยากจะพิมพ์เลขอื่นแทน ก็ลบได้ค่ะ วิธีการลบก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเอานิ้วจิ้มค่ะ ตั้งแต่ช่องแรกค่ะ แล้วก็มีตุ่มๆตรงนี้ค่ะ เราก็เอานิ้วลาก ลากนะคะ ลากได้หมดเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ลากลงมาจนถึงที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะคะ เอาเฉพาะเท่าที่เราต้องการนะคะ อย่าให้เกินนะคะ เอานิ้วจิ้มค่ะ มันจะมีคำว่าล้างค่ะ เพื่อนๆก็กดล้าง แค่นี้ค่ะ จบ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ วิธีการใช้โปรแกรม ค่ะ สำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ